เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับนายอีเซอร์นะฮะ วันนี้เราจะมาอัปเดตเกม Zone 4นะครับว่ามีอะไรเข้ามาใน patch วันที่ 20 สิงหาบ้างนะครับผม อย่างแรกนะฮะก็จะมีการอัปเดตของโหมด Ranking นะครับ เหมือนว่าเป็นแบบ การ match กันเหมือน RoV ตอนกด rank อะคล้ายๆกันนะครับ รูปภาพคล้ายๆกัน อ่ะ มาอย่างแรกนะฮะ ตอนนี้คือget ready for the fight นะครับ ก็คือการ login นั่นเองนะ login หน้าเว็บจ่ายเทพฟรีนะครับ ฉลองโหมดใหม่สุดมันนะครับ วันนี้ถึงวันที่ 3 กันยานะฮะ เดี๋ยวไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยครับ ไปดูข้อมูลกัน ของเรามีประมาณนี้นะครับ วันที่ 1นะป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 ะอันนี้คืออะไร เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ แล้วก็ถึงวันที่ 14 นะฮะ ต้อง login ทุกวันนะ ถึงจะได้ของอะดูดิ ได้ทั้ง 2 อัน อย่างดีนะอันเนี้ย อันนี้ก็ได้นะครับ เป็น1 day นะครับ 2 ชิ้น กล่องบวก9ด้วยนะ สุดปะ1ชิ้นนะครับ กล่องบวก9วันที่ 13 อ๋อ ของข้างในนะฮะ อันนี้วันที่ 7 นะครับ เป็น ตัวเปลี่ยนละครนะครับ นี่อันนี้วันที่ 14 ก็ โอเคนะ ถือว่า ให้คนกลับมาเล่นเยอะ รีบกอบกวยเลยช่วงนี้คนกำลังกลับมาเล่นนะกำลังซื้อเซตใหม่ โอเค ไปดูอีกกิจกรรมหนึ่งครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ นี่คือกิจกรรมของ Matchmaking เล่นถึงจำนวนรอบที่กำหนดรับไอเทมฟรีนะครับผม ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 27 นะฮะ 27 คืออัพ patch หน้านะ วันที่ 10 ดูครับ ดูของ 70 รอบเซต A ได้อะไร ได้ Shop Viewer 5 ชิ้นนะครับ แล้วเปลี่ยน rare 1ชิ้น กันแตก 5 ชิ้น นี่ครับ ของตามนี้เลย ถือว่าโอเคนะ ได้เยอะอยู่ คุ้มๆนะครับ อันนี้เป็น 150 รอบนะครับ ไข่ 5 เลยเหรอ ว้าว โคตรดีครับ อันนี้ดีฮะ ว่าได้สว่าน ได้เบ็ด 5 ไฟหลอด 5 อันนี้คือเซต C 200 รอบครับ โอ้โห เอาละ ถึงเวลาเซต comeback อาทิตย์นี้นะฮะ น่าจะเป็นอาทิตย์ที่คน PVP เยอะที่สุดนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น เอาละครับ น่าจะมันละ แล้วก็มีเซตใหม่เกิดขึ้นมาเยอะด้วยนะครับ ผมว่า คิดว่านะ สำหรับ 2 อีเวนต์นี้ถือว่าสำคัญมากๆนะสำหรับการเปลี่ยน ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ คนน่าจะกลับมาเล่นเยอะอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าผลด้านลบคืออะไรบ้าง เดี๋ยวต้องติดตามดูนะครับ ว่าผลด้านลบ อาจจะเป็นเซตเยอะเกินไป หรือว่าไข่ในเซิร์ฟเยอะเกินไป ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างคือแลกเปลี่ยนไม่ได้นะ คือเปิดในอันนั้นเลยนะฮะ ถือว่าดูดิ เซตแต่ละอันโคตรดีนะฮะ มีทั้งไฟหลอดเดทนะฮะ ไรเดอร์ ดาบยกแล้วก็มังกี้นะครับ ไม่แบบไม่ไก่กา ไม่ไก่กาละเล่ โอเค ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ มีการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ตื่นเต้นว่ะผมตื่นเต้นนะทุกคนจริง ตื่นเต้นอะไรไม่รู้อะตอนเนี้ย <laughs> แต่ขายเซตแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวต้องกลับไปซื้อเซตใหม่เพื่อไปลง PVP นะโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสมดุลต้องเจอกันนะครับไว้เจอกันฮะคลิปหน้าบายจ้า